สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ปุ้ยนะคะ แล้วก็ทางทีมงาน RegentHome Car นะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีนะคะ กับทางครูก๊อฟนะคะ แล้วก็คุณเจมส์นะคะที่ได้มาออกรถนะคะ
ครับผม
Toyota Innova คันสวยๆนะคะ คันงามคันนี้เนี่ยนะคะ ก็อยากจะเรียนสอบถามนิดนึงนะคะ ว่ารู้จัก RegentHome Car จากสื่อช่องทางไหนคะ
เอ่อ ผมดูจากทางเฟซบุ๊กครับ ช่วยกับแฟน
ค่ะ
ช่วยกันหาดูมาหลายเต็นท์แล้วครับ
อ่าฮะ
ก็มาเจอที่เนี่ยครับ
ค่ะ
น โอเคการรีวิว
แล้วก็รู้สึกเป็น FAN CLUB มานานแล้วใช่ไหมคะ
หรืออะไรเงี้ยครับ ใช่ครับ ตาม ตามมานานแล้วครับดูมาหลายคันแล้ว
ตามมานานแล้ว ค่ะ แล้วพอมาดูรถแล้วสภาพเป็นยังไงบ้างคะ
คือมามมาดูรถเปิดรถมาคือว้าวมากเลยครับ
ตอนแรกเลย ครั้งแรกเลย ค่ะ
คือใหม่มาก ดูทุกอย่างโอเคมากเลยครับ
ค่ะ อ๋อ โอเค ก็ ก็อยากได้รถสวยๆแบบนี้นะคะ บริการดีๆแบบนี้นะคะ ก็ฝากนะคะ แนะนำ RegentHome Car ด้วย อยากจะให้ฝากถึงลูกค้านิดนึงค่ะ ที่อยากจะซื้อรถกับ RegentHome Car ค่ะ
อา ครับ มั่น มั่นใจได้เลยครับ เต็นท์นี้คือโอเคมาก แนะนำดีมากครับ จัดไฟแนนซ์ไวมากครับ
ค่ะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ก็ขอให้รถคันนี้นะคะเป็นน้องนำโชคนะคะ แนะนำแต่สิ่งดีๆมาสู่คุณลูกค้าและครอบครัวค่ะ
ได้ครับ
ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ